สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะมาเจาะจงเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียในช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ สมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอนะคะคำพยากรณ์เกี่ยวกับดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่ยังไม่รับชมรับฟังสามารถย้อนกลับไปรับชมรับฟังได้นะคะ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเจาะเฉพาะเลยนะคะว่าด้านดีที่คุณจะได้รับคืออะไร แล้วก็ด้านเสียที่คุณจะได้รับคืออะไร สมัยจะหยิบยกมาในแต่ละด้านเนี่ย3ข้อด้วยกัน ข้อดี3ข้อ ข้อเสีย3ข้อจากอิทธิพลการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารนะคะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีมิถุนได้ทำการโคจรยกย้ายนั้น ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีอิทธิพลที่ดีๆเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทอง แต่ก็มีเรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอยู่ไม่น้อย เพราะดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ แล้วก็จัดว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเดี๋ยวเรามาพิจารณากันในด้านบวกด้านดีกันก่อนนะคะ สิ่งดีๆสิ่งที่จะได้รับในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตานั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทองจะเป็นช่วงที่คุณหาเงินได้จะเป็นช่วงที่คุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือมีเงินฟลุกๆเข้ามานะคะมีความคล่องตัวทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจกิจการจะมีเงินเข้ามีเงินออกค่อนข้างสะพัดเลยทีเดียวนะคะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอคือคุณจะไม่ตันในเรื่องของการหาเงินจะหาเงินจากช่องทางใหม่ๆได้เรื่อยๆบางคนได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะและบางคนนะคะก็อาจจะได้เงินจากความเสน่หามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีให้คุณมาไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือได้เงินโบนัสได้กำไรจากการขายที่ขายทางได้กำไรจากการขายอะไรบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของคุณเองหรือการขายงานหรืออาจจะเป็นงานเสริมงานพิเศษที่คุณทำเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมันทำเงินทำทองให้กับคุณได้คือชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย จะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินอย่างชัดเจนมันโดดเด่นมากเลยนะในระยะนี้นะคะนับตั้งแต่วันที่1เมษายนไปจนถึงวันที่6มิถุนายนหลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยหรือตั้งคำถามในใจแล้วนะคะว่าเนี่ยมันก็ผ่านมาจนเข้าสู่วันที่6วันที่7เมษายนแล้วทำไมถึงยังไม่ได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเลยใจเย็นสักนิดหนึ่งนะให้ดาวพระอังคารเขาได้แสดงกำลังแสดงอิทธิพลของเขาก่อนเขาอยู่ในราศีกรกฎประมาณ2เดือนกว่าๆเลยนะคะก็รอสักนิดหนึ่งอดทนสักนิดหนึ่งนะคะ ประการต่อมาค่ะในช่วงที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาในครั้งนี้ข่าวดีข่าวเด่นที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับนั่นก็คือ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จ ไม่ว่าคุณจะริเริ่มอะไรก็มีเกณฑ์ราบรื่นชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีผลงานที่เป็นที่น่าพึงพอใจมีผลงานที่โอเค คนทำธุรกิจคนทำการค้าการขายอย่างที่สมัยบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของการหมุนเงินแน่นอนว่าในช่วงนี้เวลาที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือจะต่อยอดธุรกิจมันก็จะมีเกณฑ์สำเร็จและราบรื่นด้วย จัดทำโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขายได้เลยวางแผนการงานวางแผนการเงินของตัวเองให้เลยได้เลยนะคะคุณจะมีเรี่ยวแรงมีพละกำลังไม่ว่าจะเป็นทั้งพลังกายพลังใจมันค่อนข้างที่จะเอื้อต่อชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะริเริ่มได้วางแผนได้จัดการได้คุณค่อนข้างที่จะกระปรี้กระเป๋ามีความกระตือรือร้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะในระยะนี้หยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ประการต่อมาค่ะในจังหวะที่ดาวพระอังคาร ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนคะคุยในเรื่องของเงินเงินทองทองได้คุยผลประโยชน์ได้การเจรจาลงตัววาจาโดดเด่นวาจานำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณบางคนนะคะต้องจ่ายค่าเช่าหรือต้องจ่ายค่างวดหรือต้องนำเงินไปชำระอะไรบางอย่างแล้วคุณยังมีไม่พอยังมีไม่ครบหรือว่ายังติดขัดยังขัดสนอยู่สามารถเจรจาขอผ่อนผันได้สามารถใช้ปากใช้วาทศิลป์พูดเพื่อขอหยิบยืมเพื่อขอกู้ได้นะคะก็จะมีเกณฑ์มีคนเมตตาเอ็นดูมีคนเชื่อถือคุณมีคนให้เครดิตที่ดีต่อตัวคุณคือคุณสามารถใช้วาจาของคุณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีคุยในเรื่องของผลประโยชน์ได้คุยในเรื่องสำคัญสำคัญได้คุยในด้านของการทำธุรกิจการดีลงานการตกลงอะไรได้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ประการต่อมาค่ะ ในด้านของข้อเสียหรือข้อควรระมัดระวังกันบ้างนะคะในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะดาวพระอังคารเนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีมิถุนพอโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินมีเกณฑ์เสียเงินนะคะอาจจะเจอกับของเสียของพังก็ได้เจอกับเรื่องราวของการแตกหักก็ได้พังชำรุดเสียหายก็ได้ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุน อาจจะใช้เงินในการแก้ไขปัญหาหรืออุดรอยรั่วอะไรบางอย่างก็ได้ นะคะนี่แหละค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนอกจากจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาแล้วนะคะมันก็อาจจะมีข้อควรระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินการทองด้วยนะเพราะฉะนั้นชาวมิถุนดูให้ดีนะคะพยายาม อย่าประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายเงินบางทีอาจจะเป็นรถเสีย เครื่องจักรเครื่องใช้ในบ้านพังชำรุดหรืออาจจะต้องต่อเติมบ้านหรืออาจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่คุณหรือคนใกล้ตัวได้ประสบพบเจอแล้วต้องทำให้คุณเสียเงินหรือใช้จ่ายเงินในการรักษาสุขภาพในการแก้ปัญหาสุขภาพตรงนั้นนะคะ ประการต่อมาค่ะในจังหวะที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังพยายามอย่าให้เกิดขึ้นเลยนะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมิถุน มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาหลอกลวงนะคะมีคนมารับปากอะไรกับคุณแล้วเขาไม่ทำตามที่พูดอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณได้เจอกับคนที่พูดอีกอย่างแต่กลับกลายเป็นว่าเขาทำอีกอย่างเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชักชวนให้คุณไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรหรือทำสิ่งผิดกฎหมายสิ่งสีเทาแล้วคุณเกิดความโลภคุณเกิดอยากได้คุณเกิดหลงเชื่อแล้วคุณได้ไปร่วมกระทำในสิ่งนั้นแล้วมันสร้างความเสียหายให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้อย่าให้ความโลภมาครอบงำนะคะอย่าไปทำอะไรโดยที่คุณไม่มีความรู้ในสิ่งนั้นอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายจนเกินไปก็อยากจะฝากเตือนกันไว้แบบนี้นะคะ ประการต่อมาประการที่3ค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงนี้เลยนั่นก็คือ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะเหนื่อยมากเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการหาเงินคุณต้องออกแรงเยอะกว่าเดิมคุณต้องทำมากกว่าเดิมไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรือบางทีเนี่ยต้องเจอกับความยากลำบากก่อนจึงจะสำเร็จต้องลงทุนต้องลงแรงต้องคิดต้องแก้ปัญหาต้องเหนื่อยต้องทำงานหนักต้องนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ถึงจะมีเรื่องราวน่ายินดีตามมามันมีการใช้เรี่ยวแรงใช้พละกำลังใช้สัพพะแรงกายค่อนข้างมากนะสำหรับชาวมิถุนในการกระทำสิ่งต่างๆนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวมิถุนหลายคนหลายท่านจะรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้หรือว่าบั่นทอนตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นพยายามทำใจให้สบายพยายาม balance ในเรื่องของเวลาพักผ่อนบ้างอย่าหักโหมจนเกินไปมีเกณฑ์ที่คุณจะป่วยจากการทำงานด้วยคือทำงานหนักหักโหมจนเกินไปจนกลายเป็นป่วยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องสุขภาพไปด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ